โอ้อยู่ด้วยกัน
แต่ว่า ไอ้นี่ก็ ทำงาน
อ๋อ
ทำทุเรียนเป็นนะ
อ๋อ
ทำทุเรียนเป็นนะทุเรียนก็ดกนะ
ดกแล้วปีนี้ วันนี้นะฮะพี่กบก็ นะ มา ดูทุเรียนเขาชะเมานะครับ นี่ฮะเป็นสวนทุเรียนของ พี่ๆที่นับถือกันนะฮะ เขาเก็บนะฮะทุเรียนนี้คือ ตัดทุเรียนแก่เลยนะครับ แก่พร้อมนะส่งออนไลน์เลยนะฮะผู้กินนะครับผู้บริโภคนะ สามารถที่จะ สั่งได้นะครับ เนี่ยฮะคือส่งออนไลน์ต้องเป็นแบบนี้เลยนะหมอนทองนะครับนี่ฮะ แต่ว่าวันนี้นะครับขอโทษนะฮะเพื่อนๆครับมีเจ้าของหมดแล้วนะฮะมีคนสั่งไว้หมดแล้วนะครับ ก็เป็น ทุเรียนที่สวยมากๆอีกทุเรียนหนึ่งอีกสวนหนึ่งเลยที่พี่กบเคย มาชมแล้วก็ นะครับมา ติดตามนะครับนะเป็นของ เกษตรกรชาวอำเภอเขาชะเมาของเรานี่แหละนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเนื้อเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะรุ่นนี้นะครับก็ยังมีเหลือเยอะอยู่นะครับมีเยอะอยู่นะครับ ก็วันนี้ท่านใดที่อยากจะทานทุเรียน นะก็ราคาขึ้นลงตามท้องตลาดเนาะนะฮะอยากจะทานหรือยังไงก็ติดต่อนะครับพี่กบมาได้เลยนะครับ นี่นะครับวันนี้ไม่เหลือเลยนะครับคนสั่งจองไว้หมดแล้วนะเพื่อนๆครับมีเจ้าของหมดแล้วเลยนะครับเพื่อนๆนี่เขาตัดนะฮะก้านยาวสวยเลยนะไว้ก้านยาวหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนแก่จริงๆนะครับแก่จริงๆนะ นี่ครับเพื่อนๆครับ นะฮะแก่สวยลูกสวยมากๆเลยนะครับไม่โตมากนะครับ ไม่เล็กเกินไปนะฮะภูเป็นภูเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ มาดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ โอ้เนี่ยฮะ แบบนี้เลยนะครับอันนี้ใหม่ๆเลยนะฮะตัดวันนี้ครับตัดวันนี้เพราะนั้นทุเรียนนี้ก็ประมาณสัก3 วันนะทานได้สบายเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ แปลงสวนทุเรียน ที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะฮะก็ นะเพื่อน นะเป็น ผู้ที่นะคร่ำหวอดอยู่ในวงการทุเรียนของอำเภอเขาชะเมาเหมือนกันนะครับ นะนี่ก็เก็บไป ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกนะครับ เยอะอยู่นะเพื่อนๆครับ นี่ครับ นั้นท่านใดที่อยากทานทุเรียนเขาชะเมานะฮะ ก็ นะ ติดต่อได้นะครับ แล้วพบกันนะครับเพื่อนๆครับแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับจะเอาทุเรียนเขาชะเมามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ทุกวันเลยนะครับช่วงนี้